สวัสดีคะ
สวัส่ดีคร
ยินัดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช้างเฝดพลายทองคำพลายทองแท่งค่ะ
บ
วันนี้เราได้อะไรอีกแล้วคะพ่อใหม่
กล่องของฝากนะครับผม
ได้กล่องของฝากอีกแล้วค่ะทุกคั
คร บ
นนะคะ วันนี้ก็กล่องใหญ่กว่าเดิมอีกค่ะ
ใหญ่กว่าเดิมนะครับผม
ใหญ่กว่าเดิมนะคะจาก
จากใต้เลยนะนี่
แม่ติ๊กนะคะแม่ติ๊กสุราษฎร์นะคะ
ครับผมจากของฝากจากใต้นะครับจากแดนใต้
ของฝากจากปากใต้นะคะ ได้รับตั้งแต่เมื่อวานนะคะ แต่น้องเปียวก็เพิ่งจะมาถ่ายคลิปเนาะนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาแกะนะคะ กล่องของฝากไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ว่าข้างในจะเป็นอะไรนะคะอ่ะ พร้อมแล้วก็ไป
กรีด
<laughs> ลุ้นจังเลยลุ้นจังเลย กล่องใหญ่มากเริ่มเทิมเลยนะคะ กล่องใหญ่มากค่ะ ข้างในจะเป็นอะไรเนาะคุณแม่ก็ไม่ได้บอกด้วยนะ คุณแม่ก็ไม่ได้บอกด้วยว่าข้างในเป็นอะไรบ้างนะคะ
เซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์ตลอดเลยเซอร์ไพรส์ลูกๆตลอดเลยนะคะ ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นมีคนแอบเห็นก่อนเราแล้วอะ
มีของเด็กๆด้วยอ่ะ
มีของเด็กๆด้วยเหรอโอ้โหโอ้โหโอ้โหเด็กๆจ๋า มีของเราด้วยนะ มีของเราด้วยนะ
แทน
ขนมค่ะ โอ้โหเดี๋ยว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 แอบส่องได้ไหมอะ
นะ
ได้ขนมค่ะ
ขนมสี่ห่อนะครับ
เป็นขนมข้าวโพดนะคะ
โพด โพดอบกรอบ
ข้าวโพดแท่งนะข้าวโพดแท่ง
ก็มี
แล้วก็
มีน้ำ น้ำ
อ่ะมีน้ำตาลนะคะน้ำตาลก้อนนะคะ
น้ำตาลก้อนนะครับ แล้วก็น้ำตาลก้อนแบบก้อนใหญ่นะครับผม แล้วก็มีนี่มั้งนี่ที่แม่บอกว่าขนมรา
นี่ขนมลา
นี่บอกครับอ๋อ
อันนี้ขนมลานะเป็นขนมอ่า ของภาคใต้เนาะ เราไม่เคยกินนะไม่เคยกินแต่วันนี้อ่ะเดี๋ยวจะให้พ่อใหม่เรารีวิวสักหน่อย
เหมือนเหมือนวุ้นเส้นเลยนี่
ไม่นะแต่ว่า
คล้ายๆคล้ายๆวุ้นเส้นอ่ะ
อันนี้ที่เราดูนะหนูหนูไม่รู้นะว่าเขาทำจากอะไรขนมลานะแต่ว่าที่หนูดูมันคล้ายๆกับอ่าฝอยทอง
ใช่
เหมือนทำคล้ายๆฝอยทองนะคะแต่หนูก็ไม่รู้ว่าทำจากอะไรนะคะขอบพระคุณแม่ติ๊กมากๆเลยนะคะ
ครับผมขอบพระคุณอีกครั้งครับผม
รีวิวเลยไหมเพราะว่าพ่อใหม่เขาใจจดใจจ่อมากเลยเขาคือไม่รู้ว่าขนมลาเป็นแบบไหนไม่รู้ว่ารสชาติเป็นแบบไหน
เอากินได้เลยบ่ครับ กินได้เลยบ่
กินได้เลย
อ๋อนึกว่าเขาต้องเอาไปถอดเอาไปหยังน้ำ
กินได้เลยมั้ง <laughs> อ่ะ ไหนชิมหน่อยพ่อใหม่ชิมดูหน่อยชิมดูหน่อย
นี่หนึ่งชิ้นนะเนี่ย
อันนี้อันนี้หนึ่งชิ้นด้วยชิ้นใหญ่มากเธอก็หักเอาได้ได้ไหมอ่ะมันหักเอาได้ไหม
ได้
ก็หักเอาก็ได้
เราแกะเอา
อืมดึงออกดึงออก
แกะก้นก็เอาครับ
เอามีดได้ไหม
นี่เดี๋ยวฉีกเอา
เออโอเคโอเค เดี๋ยวพ่อใหม่เขา
จักหน่อย
เป็นครั้งแรกด้วยนะคะ ขนมลาครั้งแรกในชีวิตไหม
หอมหอม
เนี่ยทำเหมือนทำเหมือนคุณไอ้นั่นหน่อย ที่เขาชอบถ่ายคลิปอะอะไรนะ ชอบไปซื้อพวกทุเรียนชอบไปซื้ออะไรอะก่อนที่เขาจะกินเขาจะบอกว่า สมมติว่าขนมลาเขาจะบอก ขนมลาลงท้องครับ
ขนมลาลงท้องครับ
อ้าม เป็นไง ความรู้สึก
มัน เหมือน
รสชาติ
กรุบกรุบกรอบกรอบ
รสชาติ
รสชาติก็หอมหอมขึ้นจมูก หอมขึ้นจมูกครับ ไม่หวานมากไม่หวานมาก
อ๋อโอเค อันนี้แหละที่เราอยากรู้ว่ารสชาติมันเป็นแบบไหน
อืมไม่หวานมาก
ก็คือมีรสหวานแต่ว่าไม่ไม่หวานมากให้ชิมหน่อยวะ
ครับผม อร่อยว่ะ
<laughs> เออคนถ่ายก็อยากชิมนะ ครั้งแรกค่ะ ครั้งแรกในชีวิตเลย ไม่ว่าจะเป็นทั้งพ่อใหม่น้องเป๋วนะคะ ก็ครั้งแรกที่ได้ชิมขนมลา
อืม ต้องกินบางๆ กินหนาๆมันแข็ง
ดูเขาเอาให้เราทุกคน
กินหนาๆมันแข็ง
ดูเขาเอาให้เรา
เอากินกิน กินเขาต้องกินบางๆ ถ้าถ้าเรากินแบบหลายๆชั้นมันจะแข็งนะครับ
อืม ขอแล้ว มีเด็กขออยู่ข้างหลัง มีเด็กขออยู่ข้างหลัง มีเด็กแอบขออยู่ข้างหลัง ไหนใครจะกินขนม ใครจะกินขนมยกมือขึ้น
แซ่บแซ่บ
อ้วนกินไหมลูก ชายเล็กกินไหมครับ อ่ะเอาขนมไปป้อนเด็กๆหน่อยพ่อใหม่นะ เด็กๆน่าจะหิวแล้ว ขนมลา อุ้ยเยอะ พ่อใหม่ทำไมไม่เอาขึ้นมาให้ดูบ้าง
สามห่อสามห่อ
สามห่อใหญ่ๆเลยค่ะนะคะ
น้ำตาลก็สามห่อ
น้ำตาลสามห่อ น้ำตาลก้อนสามห่อ ขนมลาอีกสามห่อนะคะ
แล้วก็อันใหญ่ น้ำตาลใหญ่ก็สอง แล้วก็ขนม
แล้วก็ขนมข้าวโพดแท่งอีกสี่ห่อใหญ่ๆนะคะ
ข้าวโพดก็สี่
อ่ะ เดี๋ยวขนมข้าวโพดไปให้กับเด็กๆชิมนะคะ ไหนใครใครจะกินขนม
ครับด้วย
ใครจะกินขนมยกมือขึ้น โอ้ย ผมครับ ผมครับ ข้าวโพด ข้าวโพดนะคะ เป็นขนมข้าวโพดแท่งนะคะ อร่อย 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 โอ้โห
เวลาทำเวลาคนเคี้ยวทำไมมีเสียง
อะไรนะ
เวลาคนเคี้ยวทำไมมีเสียง
นี่ไงมีเสียง เขาก็มีเสียงเหมือนกัน ถ้าเขากัดถูกอ่ะ แต่อันนี้เขาน่าจะกลืนเลยไหม เพราะว่าไม่มีเสียงเคี้ยว
คือเข้าไปละลายมาป๊อกเดียวละลายเลยว่ะ
ชายเล็กบอก เร็วๆหน่อยสิพ่อหิวแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาให้พี่อ้วนอีกห่อก่อนนะลูก เอาให้พี่อ้วนอีกห่อก่อน
จะได้คนละสองชิ้นสองห่อพอ
หิวแล้วหิวแล้ว ชายเล็กหิวแล้วหิวแล้วหิวแล้ว อร่อยเลยค่ะ อ่ะพี่อ้วนสองห่อแล้ว
หมด
เดี๋ยวให้น้องกินบ้างลูก ให้น้องกินบ้าง
โยโย่ โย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 
อะโยโยโยอะโยโยโยโอ้โหโอ้โหโอ้โหเนาะ
โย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 เฮ้ย
ของกินของกินไม่ต้องห่วง
ของแท้ อ้าว อร่อย
โอ้โห ถูกใจเขาล่ะ
เอา
อ่ะแกะอีกแกะอีกแกะอีกพ่อเร็วๆพ่อเร็วๆพ่อ เร็วๆสิพ่อเร็วๆสิพ่อ มีกับแก้มด้วย อ่า
อ๋ออ่ะพอ
อ่ะให้น้องบ้างลูก แบ่งๆกันกินครับ
จ้าด้วย จ้าก่อน
ในคนสวยจ้าก่อน
จ้า
ค่ะ
แรกๆก็ยังแยงๆอยู่ ไม่รู้ว่าอะไรพอได้กินแล้วก็ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยทีนี้
โอ้โหเสียงเคี้ยว ติดใจ อร่อยละสิ
ตอนแรกก็ดมๆไว้ก่อน พอรู้ว่าเออตัวนี้กินได้
ดูขอใหญ่เลย
รีบเลยทีนี้
ขอใหญ่เลย
แบบนึง
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแกะก่อนแกะก่อนแกะก่อน ใจเย็นใจเย็นค่ะ
เรียบร้อย
โอ้โหเสียงเคี้ยวเดี๋ยวฟังเสียงเคี้ยว
นี่
เสียงเคี้ยวน่าอร่อยมากเลยลูก
โอเค
ค่ะขอบคุณค่ะยัง
ได้ก่อน
ขอบคุณค่ะ
ได้สวยๆ
อืม
จ้าก่อน
ขออีก
มัน
ค่ะโอ้ยเนาะ
มา เหลือแต่ถุง
ขอขอเดี๋ยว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 
อันนี้ถุงถุง
เดี๋ยวให้อีกเดี๋ยวให้อีกเดี๋ยวให้อีก
เดี๋ยวมาให้อีก
ไหนชายใหญ่ชายเล็กขอบคุณค่ะคุณแม่ยัง
ขอบคุณครับก่อน ครับด้วย ครับก่อน
ครับ อ่ะจะได้เวลาไปทำงานแล้วลูก
ครับด้วยขอบคุณครับด้วย
ชายใหญ่ขอบคุณครับ
ครับก่อน
ครับโอเคค่ะกราบขอบพระคุณแม่ติ๊กมากๆเลยนะคะสำหรับของฝากนะคะส่งมาให้กับลูกๆนะคะก็รอบนี้ลังใหญ่มากนะคะขอบคุณมากๆเลยที่เมตตาลูกๆนะคะตลอดเลยนะคะเดี๋ยว ขนมลาก็จะแบ่งไปให้กับคุณปู่คุณย่านะคะทานด้วยเนาะนะคะ ขอบคุณอีกครั้งค่ะนะคะ ก็ขอให้แม่ติ๊กนะคะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ร่ำรวยเงินทองนะคะ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาทุกประการนะคะ เดินทางไปไหนก็ให้คลาดแคล้วปลอดภัยค่ะ บารมีพระครูประกำปกปักรักษาคุ้มครองนะคะ ถ้าชื่นชอบคลิปของเราก็อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับช่องช้างเเฝดพลายทองคำพลายทองแท่งด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้ลาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ